สังสารวัฏ วังวนแห่งภพ ทุกๆชีวิตต่างต้องเวียนว่ายตายเกิด วกวน อยู่ในวังวนแห่งนี้ อย่างไม่อาจปฏิเสธได้ สัตว์โลกที่ทำกรรมชั่ว จิตใจหมองมัวด้วยบาปอกุศล ย่อมส่งผลให้บังเกิดในทุกขติ มีอบายภูมิสี่อาทิ นรกภูมิขุมต่างๆที่สุดสยดสยอง เร่าร้อน รุนแรง เจ็บปวด ทรมาน เนิ่นนาน ดุจการหยุดนิ่ง มหานรกขุมที่ห้า โทษของน้ำเมา ในมหานรกขุมที่ห้าตอนที่สี่ มหานรกภพภูมิแห่งความมืด ทุกสรรพสิ่ง ล้วนแต่เป็นสีดำ มีแต่เพียงนายนิรยบาลเท่านั้น ที่มองเห็นสัตว์นรกได้ ด้วยอำนาจแห่งกรรม เหตุการณ์ที่จะได้รับชมต่อจากนี้ ได้มีการปรับระดับความมืด ในส่วนของมหานรกให้ลดน้อยลง พร้อมทั้งได้เพิ่มสีสันในบางส่วน อาทิ ดวงตาและฟันของนายนริยบาล เพื่อให้อยู่ในระดับ ที่ดวงตาของมนุษย์พุทธชนทั่วไป สามารถแยกแยะ มองเห็นได้ รสชาติที่น่าลิ้มลอง ความสนุกที่คุณดื่มได้ รสละมุนถึงปลายลิ้น สุราดีของไทย เบียร์สำหรับคุณ วิบากกรรมของผู้ส่งเสริมการขายน้ำเมา พวกที่หนึ่ง เจ้าของบริษัทรับทำโฆษณาขายน้ำเมา พวกที่สอง นักคิดนักออกแบบโฆษณาขายน้ำเมา พวกที่สาม นายแบบและนางแบบโฆษณาขายน้ำเมา พวกที่สี่ ผู้สนับสนุนเผยแพร่การดื่มน้ำเมาให้ขยายออกไป อดีตผู้ส่งเสริมการขายทั้งหลาย เมื่อตายลงสู่มหานรกขุมที่ห้า ก็จะมาบังเกิดณสถานที่เดียวกัน สัตว์นรกรายนี้ คืออดีตเจ้าของบริษัทรับทำโฆษณาขายน้ำเมา เมื่อมันเกิดขึ้นในท่ามกลางความมืดและเร่าร้อน ก็จะมีแต่ความหวาดกลัวระคนสับสน ไม่ทราบว่าขณะนี้ตนกำลังยืนอยู่ณสถานที่ใด สัตว์นรก อดีตเจ้าของบริษัทรับทำโฆษณารายนี้ จะถูกขวดน้ำเมาสีดำร้อน ที่ตนเองรับทำโฆษณาในสมัยที่เป็นมนุษย์ ล่วงหล่นลงมาจากเบื้องบน ทับร่างของสัตว์นรก จนกระทั่งแหลกเหลว ต้องเวียนตายเวียนเกิด อย่างสยดสยองอยู่เช่นนี้ ด้วยความทุกข์ทรมาน อย่างยิ่ง สัตว์นรกรายนี้คืออดีตนักคิดนักออกแบบโฆษณาขายน้ำเมา ในทันทีที่เกิดเป็นสัตว์นรก สัตว์นรกจะรู้สึกปวดหัวอย่างหนักเพราะในสมัยที่เป็นมนุษย์ได้ใช้หัวสมองคิดอย่างหนักในทางที่ผิด ดังนั้นหัวจึงบวมหนักขึ้นหนักขึ้น บวมหนักขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งในที่สุด หัวก็จะแตกระเบิดออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เมื่อหัวของสัตว์นรกแตกระเบิดออก ก็จะมีน้ำกรดสีดำร้อนไหลออกมา ค่อยๆกัดละลายเผาไหม้ร่างของสัตว์นรก จนกระทั่งแหลกเหลว เหลือแต่เพียงคราบน้ำกรดสีดำและจะบังเกิดขึ้นมาใหม่ เพื่อรองรับทุกข์ทรมาน ต่อไปในทันที อดีตนายแบบหรือนางแบบโฆษณา เมื่อตายแล้ว ก็จะมาเกิดในสถานที่เดียวกัน เหล่านายนิรยบาล ที่เกิดด้วยอำนาจแห่งวิบากกรรม ก็จะเข้ามารุมล้อม ช่วยกันจับสัตว์นรกให้นอนหงายลง และจับถลกหนังออกมาทั้งเป็น จากนั้น นายเนรยบาล จะใช้ขวดน้ำเมา ลักษณะเดียวกับในมือนำมาบรรจุน้ำกรดสีดำร้อน แล้วเทลงไปในเนื้อสดๆที่เพิ่งถูกถลกหนังออกมาใหม่ๆ เพื่อให้น้ำกรดกัดละลายเผาไหม้ทีละน้อย จนกระทั่งเหลือแต่เพียงคราบน้ำกรดสีดำเท่านั้น สัตว์นรก อดีตผู้สนับสนุนเผยแพร่การดื่มน้ำเมาให้ขยายออกไปรายนี้ เมื่อบังเกิดขึ้น จะรู้สึกปวดลูกในตาของตนเป็นอย่างยิ่ง ดวงตาจะปูดทะลักขยายออก เพราะเคยเป็นผู้สนับสนุน เผยแพร่การดื่มน้ำเมาให้ขยายออกไป สัตว์นรก เจ็บปวดทรมาน จนต้องร้องโหยหวนตลอดเวลา ในขณะที่ดวงตาก็ปูดทะลักออกมาไม่หยุดยั้ง และในที่สุด ก็จะแตกระเบิดออก แล้วน้ำกรดสีดำร้อนที่ไหลออกมา ก็จะกัดละลายเผาไหม้ร่างของสัตว์นรกทีละเล็กทีละน้อย จนกระทั่ง ร่างแหลกเหลวต้องตายไปด้วยความทุกข์ทรมานแสนสาหัสอย่างที่สุด
อบาย